สวัสดีคุณลูกศิษย์ของหลวงปู่ทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเอ๋เรือนทออีกเช่นเคยนะคะ พี่ๆท่านใดที่จะร่วมเผยแผ่บารมีนะคะ หรือจะบูชาวัตถุมงคลของหลวงปู่ไปบูชานะคะ ติดต่อได้เลย add ไลน์ 0924360245 นะคะ add ไลน์ด้วยเบอร์โทรเนาะ แล้วก็ฝากพี่ๆทุกๆท่านร่วมเผยแผ่ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะช่องเอ๋เรือนทอไว้ด้วยนะคะ มีอะไรดีๆเอ๋ก็จะมาแบ่งในช่องนะคะ วันนี้ก็มีวัตถุมงคลของหลวงปู่มาเผยแผ่นะคะใครที่รอรุ่นอิติสุขโตลายมือรับทรัพย์นะคะ วันนี้เอ๋ได้มาแล้วนะคะ ได้มาแบ่งองค์เดียวนะคะ ได้มาแบ่งองค์เดียวใครไวใครได้เนาะขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตคนที่ไวที่สุดนะคะ ลายมือรับทรัพย์นะคะ ลายมือรับทรัพย์ เดี๋ยวให้ชมกันชัดๆเลย นี่เลยเหรียญลายมือรับทรัพย์ เป็นรุ่นอิติสุขโตนะคะ อิติสุขโต สังเกตดูเลข run number นะคะ รุ่นนี้เลข run number เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ 2230 นะคะ จะไม่เหมือนรุ่นอื่นเลยนะคะ ใครที่กำลังล้มลุกคลุกคลานนะคะ บูชาเหรียญหลวงปู่ถ้ายืนไปนะคะ เราจะลุกได้ และอันนี้อุ้มบาตรด้วยนะคะ ลุกขึ้นยืนได้แล้วก็มีอยู่มีกิน นะคะ รายการนี้นะคะขออนุญาตนะคะ แบ่งที่ 3,700 บาทนะคะ 3,700 บาทเท่านั้น รายการต่อไปนะคะยังอยู่ที่รุ่นอิติสุขโตนะคะ ใครอยากมีอำนาจบารมีนะคะ นี่เลย สมิงคำราม อิติสุขโตนะคะ เป็นเนื้อสำริดพายน้ำเงินนะคะ อันนี้ออกที่สวนส่งแกเปะนะคะ รุ่นเดียวกันกับลายมือรับทรัพย์เมื่อกี้นี้เลยนะคะ ดูดีๆนะคะ พี่ๆจ๋า <laughs> มีถามกันเข้ามาเยอะมากเลยว่าสมิงคำรามมีเนื้อทองฝาบาทไหมนะคะ ไม่มีนะคะ สมิงคำรามจะมีแค่2เนื้อนี้เท่านั้นนะคะฉนวนเก่าโบราณกับ สำริดพายน้ำเงินนะคะ มีแค่2เนื้อนี้เท่านั้นนะคะ รุ่นทองฝาบาทไม่มีนะคะ ดูกันดีๆด้วยเนาะ ไม่ต้องดีใจนะคะ บูชาวัตถุมงคลราคาเบาของหลวงปู่ได้เนื้อทองฝาบาท ส่งรูปมาให้เอชมนะคะ เอขออนุญาตประกันเฉพาะที่บูชาไปจากช่องเอ๋เรือนทอเท่านั้นนะคะ ก็ขอแจ้งนะคะว่ามีแค่2เนื้อเท่านั้นนะคะ เนื้อทองฝาบาทไม่มีเนาะ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะต้องมีรันเลข number นะคะ รันเลข number แบบนี้นะคะ เลข run number จะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะคะ รุ่นอิติสุขโต สวยมาก รายการนี้แบ่งที่ 2,500 บาทนะคะ มี 2 เนื้อเท่านั้นนะคะ 2,500 บาท แบ่งราคาเดียวกันเลยนะคะ อันนี้เป็นชนวนเก่าโบราณนะคะ ชนวนเก่าโบราณ โอ้ นี่เป็นเนื้อชนวนเก่าโบราณนะคะ ไปกันช้าๆเนาะ จะได้ชมพระสวยๆ สวยมาก อุ้ย อันนี้เลขหลักร้อยด้วย ใครจะเป็นผู้โชคดี รายการนี้เป็นเลขหลักร้อยนะคะ ช่วยกันดูเด้อ หลักร้อยหรือหลักสิบเนี่ย <laughs> ตัวแรกไม่รู้ว่าคือเลขอะไร เขาทำเป็นเลขแบบนี้ไง เอกก็ดูไม่ค่อยออกเหมือนกัน แต่ว่าน่าจะเป็น 97 เนาะ ข้างหลังนี้น่าจะเป็น 97 พยายามหามุมให้ชัดเจน หรือเป็นเลข 987 ฮึ ช่วยกันดูเอา โอ้ เหมือนรุ่นเลขยังไงก็ไม่รู้เนาะ <laughs> รายการนี้นะคะ แบ่งที่ 2,500 เท่ากันนะคะ แล้วก็รายการต่อไป ยังอยู่ที่รุ่นอิติสุขโตอยู่นะคะ อันนี้เป็นปู่หินนั่งสมิงนะคะ เป็นเนื้อสำริดพายน้ำเงินนะคะ รายการนี้ก็มีแค่2เนื้อเหมือนกันนะคะ มีแค่2เนื้อ อันนี้จริงๆเป็นชนวนเก่าโบราณนะคะ แต่ว่าใส่กล่องมาให้เอผิดนะคะ <laughs> กล่องมันผิดนะคะ กล่องมันผิด แต่ข้างในเนี่ยเป็นเนื้อชนวนเก่าโบราณนะคะ รายการนี้ ชุบ นี่เลย รายการนี้รันเลขแบบนี้นะคะ รุ่นอิติสุขโต เลข run number อยู่ที่หลักร้อย อันนี้เลขอะไรเนี่ย 686 หรือเปล่า น่าจะใช่นะคะ 686 เหรียญจริงสวยมากเลยนะคะ เหรียญจริงสวยมาก เป็นเหรียญหล่อนะคะ เป็นเหรียญหล่อ หายากนะคะ เพราะว่าสร้างแค่ รู้สึกว่ารุ่นนี้จะสร้างกี่พันองค์อีกจำไม่ได้ 3,000 หรือเท่าไหร่นี่แหละ รายการนี้แบ่งที่ 2,990 บาทนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ราคาเดียวกันเลย แต่อันนี้จะเป็นเนื้อชนวนเก่าโบราณนะคะ เนื้อชนวนเก่าโบราณ อันนี้เลข 755 นะคะ เหรียญมีความสุข 755 เหรียญปู่หินนั่งสมิง 2,990 บาทนะคะ มีไม่มากนะคะ เอ๋จะมีมาแค่ ไม่เยอะนะคะ ได้มาไม่เยอะ กว่าจะ เจรจา <laughs> กับพี่ๆเขาได้นะคะ ประกันแท้ให้ทุกรายการเลยนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ช่องเอ๋เรือนทอง แล้วก็มีเป็นเหรียญสแตมป์นะคะ เหรียญสแตมป์ อันนี้เอ๋ขออนุญาตแกะให้ชมนะคะ แกะซีลนอกออกนะคะ แต่ว่าไม่แกะซีลข้างในเนาะ องค์พระจะได้ไม่โดนเหงื่อ นะคะ รายการนี้ให้สังเกตขีดตรงนี้นะคะ เป็นเหรียญสแตมป์เหรียญพลิก เขาเรียกว่ารุ่นพลิกแผ่นดินนะคะ พลิกชีวิตพลิกแผ่นดินเนาะ ข้างหลังพระอาจารย์สุริยันได้2เกจิเลยนะคะ ให้ดูโค้ดให้ดีนะคะสอศาลาตรงนี้จะต้อง ดูให้เป็นสอศาลาไม่ใช่เป็นเนื้อปูดขึ้นมาอย่างเดียวนะคะ ต้องดูให้ออกว่าเป็นสอศาลาด้วยนะคะ ระวังกันด้วยนะคะ รุ่นนี้เยอะมาก ให้สังเกตขีดตรงนี้นะคะ ขีดตรงนี้ แล้วก็ถ้าเป็นซีลเดิมกล่องเดิมเขานะคะ จะต้องมีขีดตรงนี้ด้วยนะคะ ขีดระหว่างชื่อนะคะ สุริยันขีดจันทานะคะ ถ้าเป็นของเสริมกล่องตรงนี้จะไม่มีขีดนะคะ ให้สังเกตกันดูดีๆเนาะ รายการนี้แบ่งที่ 2,500 บาทนะคะ 2,500 บาทเท่านั้น แล้วก็เอ๋มีตะกรุดรุ่นที่เขาทำไปแจก3ชายแดนภาคใต้นะคะ ตะกรุดปั๊มหัวใจเศรษฐีนะคะ รุ่นแรก 77 เนาะ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะคะ ต้องมีรันเลข ทุกรายการเลยนะคะ ตะกรุด มีรันเลขนะคะ เนื้อเงินแบ่งที่ 1,190 บาทนะคะ แล้วก็เนื้อฝาบาท เนื้อฝาบาทแบ่งที่ 1,090 บาท แล้วก็เนื้อทองแดง 990 บาทนะคะ พี่ๆหลายท่านบอกว่าทำไมราคาแต่ละรอบไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับต้นทุนเนาะ เวลาที่เอ๋ไปขอแบ่งพี่เขามาเนี่ย เขาก็อาจจะบวกนะคะเพราะฉะนั้นเอก็บวกต่อนะคะก็เป็นทอดๆไปเนาะเป็นที่ต้นทุนนะคะรายการจองจากวัดเนี่ยค่อนข้างยากมากนะคะ รุ่นฉลองกุฏิเอจองจากวัดไม่ได้สักเหรียญเลยนะคะระบบไม่ดูดนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ อยากจะได้นะคะก็ต้องรอนะคะเอก็ต้องรอเหมือนกันนะคะรอพี่ๆที่เขาได้เนี่ย รอจังหวะเขาแบ่งให้นะคะแต่ตอนนี้ราคาไปสูงมากนะคะ อาจจะมีโอกาสไม่ได้ <laughs> เพราะว่าราคา ออกจากวัดขนาดเหรียญล่างสุดเนี่ย299 บาทเนาะราคาจองณตอนนี้ 8,000 แล้วค่ะเพราะฉะนั้นเอก็ ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ครอบครองกันหรือเปล่าเนาะเราก็เอาที่เราไหวนะคะเอาที่เราไหวเนาะเพราะว่าของหลวงปู่เนี่ยดีหมดทุกรุ่นเลย เพราะว่ามีพี่หลายท่านขอคำแนะนำว่าควรที่จะเริ่มตรงไหนดี เอ๋ไม่แนะนำรุ่นที่ราคาแพงๆนะคะ เอ๋แนะนำว่าที่เราไหว นะคะไม่ว่าจะเป็นกำไล หรือว่าเบี้ยแก้แต่ว่าณตอนนี้เบี้ยแก้ไม่มีแล้วนะคะ ที่วัดก็ยังไม่มีออกมานะคะเบี้ยแก้ของหลวงปู่หมดเกลี้ยงเลยนะคะตอนนี้ที่เอ๋มีแบ่งก็เป็นกำไลไทเกอร์อายนะคะที่ราคาต่ำสุด350 บาทนะคะ ตอนนี้มีแค่กำไลไทเกอร์อายที่ราคาต่ำสุดเลยนะคะ350 บาทเท่านั้นอันนี้ที่พระธาตุหมื่นหินนะคะ แล้วก็รายการต่อไปที่มีแบ่งนะคะก็จะเป็น รุ่น ผงเจริญทรัพย์นะคะรุ่นนี้ก็แรงไม่แพ้กันเลยนะคะเพราะว่าหลวงปู่ออกแบบเองทุกอย่างเลย นะคะเขียนเองวาดรูปเองออกแบบเองรวมถึงปลุกเสกเองด้วยนะคะ รายการนี้ มีเลข run number ตรงนี้นะคะ เป็นตะกรุดนะคะรายการนี้เอเปิดมาได้เป็นตะกรุดนะคะ ตะกรุดทองแดง <laughs> ยังไม่ได้ตะกรุดทองคำนะคะ รายการนี้เนาะแบ่งที่650 บาทนะคะ650 บาทเนาะ แล้วก็มีเป็นเศรษฐีอีสานนะคะรายการนี้ ออกที่พระธาตุ พนมนะคะเป็นเหรียญที่ออกที่พระธาตุพนมนะคะหลวงปู่ศิลากับพระอาจารย์สุริยันนะคะเมตตาอธิษฐานจิตปลูกเสกที่วัดพระธาตุหมื่นหินก่อน1วาระนะคะแล้วก็นำไปกลับไปปลูกเสกที่พระธาตุอีก1วาระนะคะข้างหลังจะเป็นพระอุปคุตจกบาทแบบนี้แล้วก็มีพญานาค7หัวนะคะ รายการนี้แบ่งที่890 บาทนะคะเนื้อทองแดงนะคะเนื้อล่างสุดเลย890 บาทนะคะ ตอนนี้เอ๋มีทั้งหมด4เนื้อนะคะมีทั้งหมด4เนื้อ แล้วก็มี ทองฝาบาท อันนี้เป็นทองฝาบาทนะคะ เนื้อทองฝาบาทแบ่งที่990 บาทนะคะอันนี้เป็นเนื้อทองฝาบาท เนื้อทองฝาบาท แล้วก็เป็น มหาชนวนซาตินนะคะมหาชนวนซาตินอันนี้ก็990 บาทนะคะ มหาชนวนซาตินตอนนี้รู้สึกว่าจะเหลือน้อยแล้ว ใกล้จะหมดแล้วนะคะมหาชนวนเพราะว่าชื่อเนื้อดีขึ้นต้นด้วยมหานะคะ มหาชนวน990 บาทนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อ อันปาก้านะคะเนื้ออันปาก้า อันปาก้านี้แบ่ง 1,090 บาทนะคะ 1,090 บาท เนื้อนวะเนื้อรวมมวลสารตอนนี้ของเอหมดเกลี้ยงเลยนะคะ ไม่เหลือเลย แล้วก็ใครที่กำลัง รอโชครอลาภนะคะรายการนี้อาจารย์ลิงจัดสร้างนะคะขออนุญาตเอ่ยชื่ออาจารย์นะคะอาจารย์ลิงจัดสร้างนะคะแล้วก็หลวงปู่เนี่ยเมตตาไปปลุกเสกที่ตำหนักเจ้าพ่อยี่กอฮงโดยตรงเลยนะคะ 2564 นะคะปีพ.ศ.ที่จัดสร้างนะคะ ข้างหลังเนี่ยจะต้องตอกว่า ปู่ศิลาเสกนะคะตรงนี้นะคะมันอยู่ในซีนเดิมมันก็เลยไม่ค่อยชัดนะคะ จะต้องตอกว่าปู่ศิลาเสกเท่านั้นนะคะ ตรงนี้ เอ๊ะวันนี้ทำไมกล้องไม่ชัดเลยทุกวันจะเห็นนะคะ มันสะท้อนไฟ <laughs> ตรงนี้นะคะเห็นแวบๆแล้วนี่ปู่ศิลาเสกนะคะแล้วก็มีรันเลขทุกเหรียญนะคะ โชคดีมั่งคั่งมั่งมีรุ่งเรือง นะคะ ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา รายการนี้แบ่งบูชาที่ 1,800 บาทเนื้อทองแดงนะคะใครที่กำลังรอโชคลาภอยู่ ให้เจ้าพ่อยี่กอหงเข้าไปช่วย <laughs> แล้วก็รายการนี้ เศรษฐี77นะคะเศรษฐี77เป็นพระผงนะคะข้างหลังเป็นพระศรีวลี รุ่นนี้จะมีเป็นพระผงแค่รายการนี้รายการเดียวนะคะที่เหลือเป็นพระเหรียญหมดเลย ข้างหลังศรีวลี รีบๆเลยนะคะเพราะว่าเอมีแบ่งไม่มากนะคะ มีแบ่งไม่มากนะออกวัดโพสีสะอาดนะคะจังหวัดกาฬสินธุ์ รายการนี้แบ่งที่ 1,190 บาทนะคะ 1,190 บาทนะคะ ราคาขยับขึ้นทุกวันทุกวินาทีเลย แล้วก็ยังมีสมเด็จรุ่นเสาห้านะคะเนื้อผงเก่ารุ่นแรกเลยนะคะปี 63 ถ้ารุ่น2จะเป็นเนื้อสีดำนะคะแล้วก็ยันตรงนี้ จะตอกยุบลงไปนะคะรุ่น2อันนี้เป็นรุ่นแรกนะคะให้สังเกตที่รอยย่นที่หน้าผากของหลวงปู่ดีๆนะคะ รายการนี้นะคะแบ่งที่ 1,200 บาทเท่านั้น ใกล้จะหมดแล้วนะคะ 1,200 บาทเท่านั้น ใครที่ยังไม่มีเก็บนะคะรีบเก็บเลยราคาไปริ้วเลยนะคะ 1,200 บาท วันนี้วัตถุมงคลของหลวงปู่นะคะที่มีมาแบ่งปันก็ประมาณนี้นะคะ พระผงเลื่อนยศก็ยังมีแบ่งนะคะยังมีแบ่งอยู่นะคะรายการละ 1,500 บาทนะคะ วันนี้เอ๋เรือนทอก็มีวัตถุมงคลของหลวงปู่มาเผยแผ่กันเพียงแค่นี้นะคะ ไว้คราวหน้าถ้ามีวัตถุมงคลมาเพิ่มเติมเอ๋ก็จะลงคลิปให้ใหม่นะคะวันนี้เอ๋เรือนทอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามร่วมเผยแผ่บารมีของหลวงปู่กันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ